กระบะไฟฟ้าจาก Toyota อาจมาให้เราได้เห็นเร็วๆนี้ จากเมื่อวานที่ทาง Toyota ได้ประกาศก้องโลกไปแล้วเกี่ยวกับแผนการทำตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งก็ทำเอาช็อกไปตามๆกัน เพราะพี่แกเล่นนำเสนอรถต้นแบบรวดเดียวถึง สิบหก รุ่น ครอบคลุมการใช้งานทุกประเภท ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้ในเมือง ไปถึงรถยนต์ออฟโรด และรถสปอร์ตไฟฟ้าสมรรถนะสูง โดยทาง Toyota กล่าวว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า จะเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด สิบห้า รุ่น และจะขยับเป็น สามสิบ รุ่นภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจและคิดว่าเหมาะกับเมืองไทยอย่างมากนั่นก็คือ ต้นแบบกระบะไฟฟ้าที่คาดว่าอาจจะมาให้เห็นกันในเร็วๆนี้ สำหรับ Toyota อี วี Pickup Concept ที่ทางค่ายได้นำมาโชว์นั้น ก็เช่นเดียวกันกับทุกรุ่น Toyota แทบไม่ให้ข้อมูลใดๆเลยแม้แต่น้อย โดยตัวรถคอนเซปต์นั้นไม่ว่าจะมองจากมุมไหน มันก็คือการยกร่าง Toyota Tacoma กระบะ mid-size ที่ทำตลาดอยู่ในฝั่งของอเมริกา มาเพื่อปรับให้เป็นปิกอัพไฟฟ้า พร้อมปรับการออกแบบภายนอกใหม่ให้ดูเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น เช่นกระจังหน้าแบบปิดทึบ กันชนหน้าที่ไม่จำเป็นต้องเน้นช่องอากาศให้กว้างเหมือนกับรถยนต์น้ำมัน ซุ้มล้อและหลังคารถนั้นเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ ซึ่งเป็นสไตล์เดียวกันกับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่จะเริ่มจำหน่ายในปีหน้า สำหรับกระบะไฟฟ้าของ Toyota นั้นอาจจะเผยโฉมให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ เพราะหากมองไปถึงตลาดรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกาแล้ว คู่แข่งทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น Ford General Motors และ Tesla นั้น พร้อมที่จะทำตลาดแล้วในปีหน้า โดยเฉพาะ Rivian ที่ได้ส่งมอบรถ อาร์ วัน ที กระบะไฟฟ้าสุดไฮเทคของค่ายให้กับเหล่าลูกค้าแล้วและหาก Toyota ยังอยากมีส่วนแบ่งในตลาดดังกล่าว ก็จะต้องรีบนำเสนอกระบะไฟฟ้าของตนเองเช่นกัน ซึ่งนั่นอาจรวมอยู่หนึ่งในสิบห้ารุ่นที่ทางค่ายจะเปิดตัวทำตลาดภายในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เปิดตัวจำหน่าย Toyota Tundra อย่างเป็นทางการภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ และหากเป็นไปตามนั้นกระบะ Toyota ในฝั่งของเอเชียก็มีหวังเช่นกัน เนื่องจากทั้ง Tacoma และ Revo นั้นที่ผ่านมามีการพัฒนาที่คล้ายกันมาตลอด บวกกับกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงขึ้นแบบไม่มีแผ่ว นั่นจึงทำให้เราเชื่อว่ากระบะไฟฟ้าของ Toyota จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ อย่างน้อยก็ในฝั่งของยุโรปและอเมริกา